สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ CMG Thai Weekly ค่ะ พาคุณผู้ชมมาที่ถนนคนเดินหวังฝูจิงนะคะ เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งที่กรุงปักกิ่งค่ะ และที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ ก็คือเป็น Pop Up Store ที่ขายของที่ระลึกสุดชิคของกรุงปักกิ่งนะคะ ที่เปิดตัวที่ถนนหวังฝูจิงค่ะ เป็นของการจัดกิจกรรมของทางเทศบาลกรุงปักกิ่งด้วยนะคะ ที่ชื่อว่าเป่ยจิงหยูหลี่นะคะ ซึ่งเป็นการขายของที่ระลึกเนื่องในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูของที่ระลึกนะคะ เป็นของที่ระลึกเกี่ยวกับเรื่องของปีมังกรเป็นมงคลนะคะ เนื่องในเทศกาลตรุษจีนด้วยนะคะ เดี๋ยวข้างในมีของเยอะมากมาย
ภายในร้านนะคะ เราก็จะพบกับของขวัญปีใหม่ที่ไม่ซ้ำใคร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในธีมสีแดงนะคะ อย่างเช่น กล่องของขวัญชา Central Axis Tea Book ที่ทำขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างเป่ยจิงหยูลี่ และจิงหัว ซึ่งเป็นแบรนด์ชาชื่อดังในกรุงปักกิ่งค่ะ ถือเป็นผลิตภัณฑ์หลักในคอลเลกชันของขวัญปีใหม่ปีนี้ โดยมีธีมที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าจะประกอบไปด้วยอาคารอันงดงามเจ็ดหลัง ตามแนวเส้นแกนกลางของกรุงปักกิ่ง หรือว่าเป่ยจิง Central Axis เชื่อมกับชาจีนเจ็ดสายพันธุ์ ด้วยกล่องของขวัญค่ะ ก็ยังมาพร้อมกับหนังสือชา ทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษอีกด้วยค่ะ ขณะที่ซีรีส์ทางวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ของหวังฟูจิง Dream Factory เน้นการใช้งานจริงและความสนุกสนานนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยของเล่นตุ๊กตา และผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ เพื่อต้อนรับปีมังกรที่กำลังจะมาถึง อย่างซีรีส์ Golden Dragon and Dancing Lion ของหวังฟูจิง Dream Factory เป็นผลิตภัณฑ์ในธีมตรุษจีน ก็ถูกนำเสนอใน Pop-up Store แห่งนี้ด้วยค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ ก็ยังคงรักษามรดกของแบรนด์ที่ได้รับการยกย่องมาอย่างยาวนาน นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีแม่เหล็กติดตู้เย็นที่มีองค์ประกอบของปักกิ่งค่ะ อย่างเช่น ตู้ไปรษณีย์โบราณ เป็ดย่างปักกิ่งนะคะ หรือว่าเป็ดปักกิ่ง หรือว่าจะเป็นตุ๊กตามงคลนะคะ ที่ขายคู่กันเลยค่ะ เป็นรูปของเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่มาในชุดแต่งงานจีนนะคะ มาในราคาคู่ละ สามร้อยเก้าสิบเก้า หยวนค่ะ หรือว่าประมาณ สองพัน บาทค่ะ ช่วยให้ผู้บริโภคได้มีโอกาสดื่มด่ำกับบรรยากาศของกรุงปักกิ่ง ในขณะที่อยู่ในร้านด้วยค่ะ ส่วนด้านหลังของร้านนะคะ ก็มีกิมมิคค่ะ โดยการเปิดให้ผู้คนนะคะ ได้มาร่วมหมุนวงล้อ Interactive ค่ะ ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษในธีมที่ชื่อว่า The Dream Station นะคะ เพื่อให้ผู้มาเยี่ยมชมได้มีโอกาสบันทึกช่วงเวลาที่สำคัญด้วยค่ะ
ด้านหลังของกล่อง box กล่องแดงหรือว่า Pop Up Store เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีคนมาต่อคิวเนี่ยมากันเยอะมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็น Dream Station นะคะคุณพิตตี้คะ
幸运转轮ค่ะ 幸运转轮ก็คือแบบว่าให้ความโชคดีกับทุกคนนะคะ
ค่ะหมายถึงอะไรคะ อ๋อ
顺遂นะคะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นราบรื่นนะคะในปีใหม่ แต่พี่พี่ชอบคำนี้ต้าฟ้าก็คือร่ำรวยร่ำรวยที่สุด
อ๋อค่ะ ก็เลยเห็นคนมาต่อคิวกันหมุนๆนะคะ
ใช่ค่ะหมุนหมุน
เพื่อเพื่อเขาแบบตั้งใจปรารถนาว่าอยากจะได้
มี สมความปรารถนาในปีใหม่ค่ะอังคังมีสุขภาพแข็งแรง
อ่าค่ะ Good luck to you นะคะสมกับชื่อของ
ค่ะ
station นี้นะคะ เป็นบล็อกสีแดงตั้งอยู่ใจกลางถนนหวังฝูจิ่งนะคะ ฝั่งหนึ่งเนี่ยค่ะจะเห็นคำพูดนะคะ เป็นคำมงคลมากมายเลยนะคะ ต้องให้คุณพิตตี้อธิบายค่ะว่าแต่ละป้ายมันมีความหมายอย่างไร เลือกเลือกสักที่ชอบก็ได้ค่ะ
ค่ะชอบอันนี้ค่ะ
ค่ะ
Happy หลงเอี้ยก็คือสวัสดีปีมังกรค่ะเออแล้วก็ตรงนี้ก็คือไป
อ๋อค่ะ ข้างบน
ละข้างบนก็คือไปลาสองพันยี่สิบสามแล้วก็สวัสดีสองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ค่ะแล้วอันนี้เราคนปักกิ่งท้องถิ่นเราพูดได้ก็คือ赚份儿多
จนเฟอร์ตัว
份儿多ค่ะ 份儿多ก็คือมีรายได้มากกว่าร่ำรวยมากกว่าค่ะ
เอาจนเฟอร์ตัว อ่า มีคำแปลนะคะ get rich นะคะมีความหมายดีมาก
ค่ะ
ส่วนนี้นะคะเป็นเทศกาล Book Fair ค่ะที่จัดขึ้นที่กรุงปักกิ่งตลอดช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะโดยงานนี้ค่ะก็เป็นงานหนังสือที่ได้รับความร่วมมือระหว่างเจ็ดร้านหนังสือชื่อดังและห้างสรรพสินค้าหนังสือชื่อดังขนาดใหญ่ค่ะไม่ว่าจะเป็น China Books Foreign Languages Bookstore Xinhua Bookstore Beijing Beijing Books Building Wangfujing Bookstore จงกวนชุน Book Building และยาหยวนชุน Book Building ค่ะนำเสนอกิจกรรมที่หลากหลายแก่ประชาชนนะคะ อย่างเช่นการเลือกซื้อหนังสือ การเข้าร่วมนิทรรศการ และการมีส่วนร่วมในการบูรณะหนังสือโบราณอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของกรุงปักกิ่งค่ะ วรรณกรรมจีน และก็หนังสือต่างประเทศที่เปิดให้ลูกค้านั้นได้มีโอกาสเลือกสรรค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเครื่องหอมที่ทำมาจากไม้หอมและก็ดอกไม้พืชพันธุ์ต่างๆ เป็นสมุนไพรที่สามารถบรรจุอยู่ในถุงผ้าลายจีนที่สวยๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะมอบให้เป็นของขวัญเนื่องในโอกาสพิเศษต่างๆค่ะ บางชนิดนั้นก็ใช้แขวนในห้องนอนนะคะ หรือว่าจะใช้แขวนในหน้าบ้านที่ทำให้กลิ่นหอมสดชื่นค่ะ หรือว่าบางชนิดนั้นก็สามารถใช้ไล่แมลงได้ด้วยนะคะ ส่วนนี้ค่ะเป็นร้านขายของเล่นชื่อดังนะคะ ก็คือ New China Children's Store ค่ะ เป็นร้านขายของเล่นแห่งแรกๆของจีนเลยค่ะ ที่เขาบอกว่าเป็นร้านที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ร้านค้าแห่งนี้ค่ะก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ที่ทำให้เราเห็นสินค้าเด็กและก็หลายแบรนด์ที่มีอิทธิพลในด้านผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กในประเทศจีนอีกด้วยค่ะ ที่นี่มีขนาดกว้างใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีหลายชั้นมากๆค่ะ รวมไปถึงชั้นใต้ดินด้วยนะคะ มีพื้นที่ก่อสร้างมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ตารางเมตรค่ะ และเป็นพื้นที่ธุรกิจมากกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ร้านค้าแห่งนี้ค่ะจำหน่ายผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นประเภทต่างๆเลยนะคะ ดูสิคะ สุดลูกหูลูกตาก็เป็นของเล่นค่ะ New China Children's Store นะคะ จึงถือเป็นร้านแห่งประวัติศาสตร์ค่ะ ที่จะทำให้เราได้มองเห็นถึงวิวัฒนาการของผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กในประเทศจีนนะคะ ซึ่งปัจจุบันค่ะก็มีการบริการที่หลากหลายครบวงจร ถือว่าเป็นร้านค้าที่เก่าแก่และทรงอิทธิพลในใจกลางกรุงปักกิ่งด้วยค่ะ เข้าสู่ช่วงบรรยากาศตรุษจีนนะคะ ทาง China Media Group หรือว่า CMG ค่ะ ก็ได้เปิดตัวมาสคอตงานราตรีฉลองตรุษจีนชุนหวัน ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ โดยมาสคอตมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าหลงเฉินเฉินค่ะ ซึ่งถือเป็นตัวแทนของจิตสำนึก และเครื่องหมายทางด้านวัฒนธรรมของชนชาติจีน นับพันปีที่ผ่านมาค่ะ โดยภาพลักษณ์ของมังกรนั้นก็ปรากฏอยู่ในวรรณคดี ศิลปะ ประเพณีพื้นเมือง สถาปัตยกรรม เครื่องแต่งกาย จิตรกรรมของจีนอีกด้วยนะคะ ที่แสดงให้เห็นถึงความปรารถนาดี ความเป็นสิริมงคล ความปลอดภัย และอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ ขณะที่เล็บของมังกรหลงเฉินเฉินมีต้นแบบมาจากมังกรทองห้าเล็บ ที่สลับกันบนกำแพงมังกรเก้าตัวในวังโบราณนะคะ มีความสง่างาม และทรงอำนาจ มาสคอตมังกรหลงเฉินเฉิน เต็มไปด้วยความงามแห่งประวัติศาสตร์ และเสน่ห์ในยุคใหม่นี้ จะร่วมต้อนรับปีใหม่ปีมังกรกับทุกคน บนเวที งานราตรีฉลองตรุษจีนชุนหวันประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่ง China Media Group นะคะ ก็ได้เตรียมการแสดงที่หลากหลายถ่ายทอดสดในช่วงคืนวันตรุษจีนค่ะ โดยมีการแสดงร้องรำทำเพลง ละครเพลงงิ้ว การแสดงประเภททอล์กโชว์ เซี่ยงเซิง ละครสั้นเสี่ยวผิน ผสมผสานกับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใหม่นะคะ โดยออกแบบให้กับผู้ชมได้สัมผัสถึงศิลปะบนเวทีอย่างครบถ้วนรอบด้านค่ะ ขณะที่สถานที่ย่อยสี่แห่งของงานกาล่าค่ะ ก็มีที่เมืองเซินหยาง มณฑลเหลียวหนิง เมืองฉางซามณฑลหูหนาน เมืองซีอาน มณฑลซานซี และเมืองคัชกา ของเขตปกครองตนเอง ซินเจียงอุยกูร์ค่ะ การแสดงราตรีตรุษจีน สองพันยี่สิบสี่ หรือว่างานชุนหวันนะคะ ก็จัดขึ้นในตรีม เรื่อนเริงหรรษา สิริมงคล ลงลึกการสื่อสารแบบบูรณาการ ทั้งความคิด ศิลปะ และเทคโนโลยีค่ะ เป็นการถ่ายทอดสดเป็นประจำทุกปี ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เป็นต้นมาค่ะ และถือเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่สำคัญสำหรับการเฉลิมฉลองปีใหม่ตามประเพณีจีนค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ ทางงานนั้นก็จะออกอากาศในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันตรุษจีนค่ะ
เนื่องในโอกาสวันตรุษจีนนะคะ ก็อยากจะให้คุณกิตตี้โปรดิวเซอร์รายการของเราเนี่ยอวยพรปีใหม่วันตรุษจีนให้กับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะ หวังว่านะคะทุกคนจะมีความสุขในปีใหม่นะคะ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยและทุกสิ่งทุกอย่างสมความปรารถนาค่ะ
ค่ะ 新 年快乐ค่ะสวัสดีวันตรุษจีนค่ะ
Happy New Year ค่ะ ค่ะ